ลมไอน้ำ นี่นะครับ สองสีมีสองสีนะครับ เสียบ แข็ง น้ำ แข็ง ใส่น้ำแข็งใส่น้ำแข็ง เปิดพัดลม เปิดไอน้ำ เสียบ21นะครับอุณหภูมิ20นี่นะครับภาพไฟมันจะมีสีนะครับ มีสี นี่ เปิดนี่สีแดง นี่นะครับ สวัสดีครับเราก็มาดู product ตัวใหม่นะครับตัวนี้เป็นพัดลมไอน้ำนะครับ mini cool cooling air cooling fan นะครับหรือว่า mini cool cooling fan นะครับจะมี2สีนะครับ จะมี2สีก็ เราก็มาแกะดูกันเลยนะครับอุปกรณ์ภายในก็จะมีสาย Type C นะครับสาย Type C พัดลมนะครับพัดลมไอน้ำนะครับตรงนี้ เดี๋ยวฟังก์ชันจะมีอะไรบ้างนะครับนี้เปิดมาปุ๊บ อย่างนี้นะครับ มา นี่พัดลมไอน้ำ มีสายสีดำนะครับนี่สีเขียวนะครับสีดำ สายคล้องนะครับตัวนี้ สามารถถอดประกอบได้ง่ายนะครับตัวนี้นี่ถอดง่ายนะครับถอดประกอบง่าย อันนี้เป็นหูหิ้วนะครับหูหิ้วสำหรับหิ้วอย่างนี้นะครับหิ้วอย่างนี้ มันจะมีคู่มือบอกนะครับคู่มือบอกคือ มันเป็นพัดลมไอน้ำนะครับพกพาใช้สำหรับเสียบ power bank ออกพกพานอกสถานที่เสียบ power bank หรือว่า เสียบปลั๊กไฟนะครับที่เป็นแท่นชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับแค่ในคู่มือมันก็จะบอกว่าเนี่ยครับก็คือเอาน้ำใส่นะครับเอาน้ำใส่ <coughs> เอาน้ำใส่แล้วก็เนี่ยครับก็คือปลดฝาเสียบ USB นะครับเรียกว่าเสียบ USB ตรงนี้มันจะมีฝาอยู่ ถอดล้างถอดง่ายนะครับหมุนออกเนี่ย ถอดง่ายนะครับ ก็มันจะมีฟังก์ชันแฟนนะครับพัดลมนะครับแล้วก็จะมีฟังก์ชันสเปรย์แล้วก็ ไฟนะครับไฟมันจะมี7สีนะครับถ้าเปิดตอนคืนไฟจะมี7สีตั้งเวลาในการปิดเปิด พัดลมเปิดพัดลมเฉยๆเนี่ยมันจะ มีระดับ3ระดับ low in แล้วก็ high นะครับตรงนี้สเปรย์ก็จะมี1 2 3 1ก็จะพ่นออกรูเดียวนะครับ2ก็จะพ่นออก3รูนะครับระดับ3จะพ่นออกทั้งหมด5รูนะครับ มีหลอดไฟ7สีครับคุณเปิดนะครับอันนี้ตั้งเวลาว่า ตรงนี้จะตั้งเวลาไว้1ถึง1 2 1ชั่วโมงระดับ1 1ชั่วโมงระดับ2 2ชั่วโมงระดับ3 3ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้ สามารถใส่น้ำได้นะครับใส่น้ำได้ แล้วก็ใส่น้ำแข็งมันจะเย็นมันจะมีเรียกว่ามันจะมี ไอน้ำออกนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้เลยครับ มาดูแต่ละตัวนะครับอันนี้สีดำนะครับสีดำก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับอารมณ์ไอน้ำสีดำ เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ Air Cooling Fan นะครับก็คือมันเป็นไอน้ำแล้วก็เป็นพัดลมเป่าพัดลม เดี๋ยวจะมาใส่ที่ท่านดูนะครับอัน นี้สีเขียวนะครับสีเขียวแก่ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับใส่นี่นะครับ สีเขียวแก่ นี่ ทั้งสองสีมีสองสีนะครับสำหรับเอาไปในสถานที่ต่างๆเย็นเหมือนคุณเปิดแอร์นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้กัน เสียบ power bank เปิดฝา เติมน้ำ power bank หัว USB เสียบ Type C power bank เปิด ใส่น้ำแข็ง ใส่น้ำแข็งใส่น้ำแข็ง ใส่น้ำแข็ง ปิดฝา เปิด power bank เปิดพัดลม เปิดไอน้ำ เปิดสี ปิดพัดลม ไอน้ำ เปิดพัดลม ปรับพัดลม เย็นสบาย ปิด นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูแสงไฟ นะครับก็เรามีน้ำแข็งอยู่ในนี้แล้วนะครับเปิดมาเปิดปุ๊บ เปิดพัดลมพัดลมทำงานนะครับ เปิดไอน้ำ ระดับ1ระดับ2ระดับ3นะครับ นี่เห็นไหม พัดลมไอน้ำโอ้โคตรเย็นเลยนะครับ นี่ ให้ความเร็ว นี่นะครับ เย็นสบาย นะครับ เราสามารถเสียบปลั๊กหัวปลั๊ก ชาร์จโทรศัพท์มือถือทั้ง iPhone ทั้ง Android นะครับ เสียบ เปิด นี่นะครับ นี่โอเค อุปกรณ์ทั่วไปอุณหภูมิจะอยู่ที่33นะครับถ้าเรามายิงจุด21นะครับอุณหภูมิ21องศา15นะครับ15เนี่ย นะครับ โอเคนี่นะครับภาพไฟมันจะมีสีนะครับ มีสี นี่ เปิดนี่สีแดง สีเขียว นี่นะครับ มันจะเปลี่ยนอัตโนมัตินะครับสีไฟสี ตรงนี้เป็นปุ่มตั้งเวลา1ชั่วโมงนะครับให้มันดับ นะครับ ตรงนี้เปลี่ยน2ชั่วโมงนะครับ2ชั่วโมงเนี่ยจุดนี้ นี่3ชั่วโมงนะครับเอา1ชั่วโมงก่อน โอเค ลมไม้น้ำ เย็นสบายใจ นี่นะครับ ลมไอน้ำ